ครับสวัสดียามเลี้ยงครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิง หนูครับหนูน่ะ ใส่บ่วงติดครับ อยู่คันแท่หน้าครับเดี๋ยวไปเบิงครับ ใส่คันไว้น้ำคันแท่หน้าน้ำปลาเขาครับ เออโอ้โอ้ โอ้ ขอสายไฟ ไปเบิ้งครับไปเบิ้ง โอ้ ติดบ่วงเสย ใส่จากหลัง ถือไปครับหนูตัวหนึ่ง ยังเป็นเป็นอยู่ กำลังเป็นอยู่ครับยังม้วนตายอยู่ หนูนาครับย่ำ ปลาเขา ได้แล้วนะครับ หนึ่งตัว นี่ ว้าว โชว์โชว์ โอ้โห
มันเป็นเนี่ยแต่มันตายสดๆเลยเอามันตายเลย
ยังไม่เลี้ยวอยู่
อืม มันดิ่น
ตอนติดยังเป็นๆอยู่เลย
เออ
หนูนาครับหนูนา นี่ เลยเฮ็ดเมนูอีกแล้วครับย่ามมาแรง เฮ็ดยังหนอ เอา ติดบ่วง ใส่ถิ่มไว้ครับใส่เหี่ยวถิ่มไว้มันติด ติดเสย นี่ เป็นเป็นตายเมื่อกี้นี่สดสด เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดเมนูหมูแรงครับติดตามครับเมนูหยัง เด็ดแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคลิปสั้นๆนะครับ